มา FC จ่าเข้มนะครับรถมือ 2 SCC Motor ปราจีนบุรีครับผมนะคันนี้มากับรถทำมากินนะคันนี้เป็นแครี่นะครับผมเครื่อง 1,500 ซีซีนะคันนี้ก็ผ่อนอยู่ 5,100 ตลอดสัญญานะครับใครที่ต้องการรถไปขายของนะขายกาแฟนะครับขายผลไม้นะฮะหรือว่าขาย สิ่งของต่างๆนะมันขายได้เยอะมากเลยครับแล้วแต่เรานะครับ อาชีพมันเยอะมากนะครับงวดแค่ 5,000 บาทนะครับผมนะก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ครับผมนะตัวถังบอดี้ก็สามารถเปิดได้รอบทันนะครับอันนี้คือเปิดให้แล้วนะครับพื้น นะครับเป็นแบบอลูมิเนียมนะตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานนะครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับระบบไฟนะฮะเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับนี่เลยนะครับติดตั้งเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับปลั๊กอยู่ตรงนี้ นะฮะหา power plug มาเสียบแล้วก็เสียบไฟต่อนะครับมีโคมไฟอยู่4ดวงนะสำหรับขายกลางคืนนะครับห้องเครื่องยนต์นะครับอยู่ฝั่งนี้นะฮะนี่ เครื่องเดิมๆโรงงานนะครับคันนี้เลขไมล์แค่ 8,000 โลนะ นะครับ 8,000 โลห้องเครื่องเดิมๆครับนะใครที่สนใจก็นะครับผมติดต่อหาจ่าเข้มได้เลยครับผมกดแสดงเพิ่มเติมมาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาให้ถึงที่นะครับส่งรถให้ฟรีถึงบ้านเดี๋ยวจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแจ๋ว